สบายดีพี่น้องบุตรผู้ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone อันเช้านี้กะพ่อแม่ลูกอยู่อัน ที่จังหวัดหนองคายอำเภอสังคมนะคะ ทุกคนมาเที่ยวหาคุณตาคุณยายค่ะ พี่น้องค่ะพาไลออนมาเที่ยวหาตายายอยู่อัน อันอำเภอสังคมนะคะเนาะมาเที่ยวหาอันตายายกับลุงมีเพิ่นจ้ะ นี่สองพ่อลูกเพิ่นก็ตื่นแต่เช้ากัน แต่แดนสองหนุ่ม Hello good morning <laughs> ไลออนก็เล่นอยู่ อัน ก็มาฮอดกันตั้งแต่ เครื่องลงอุดรฮอดประมาณ เกือบห้าโมงกว่าๆนิดๆละมั้งแล้วก็ อัน ตายายไลออนกับไป กับพ่อลุงไปขับรถไปฮับเอาเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เมื่อคืนก็แต่แดน แต่แดนโฮมสเตย์หน้าบ้านของคุณพ่อคุณแม่เองนะคะ อากาศเย็นธรรมชาติสดชื่นมากๆค่ะพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็สาม สามพ่อแม่ลูกก็นอนกันนี่แหละแล้วก็ พี่น้องก็บแล้วก็พ่อตู้แม่ตู้ก็นอนใกล้ๆหั่นละแล้วก็ ลุงมีเพิ่นก็ ลุงมีเพิ่นก็นอนนอนนี่พี่น้องค่ะ เดี๋ยวลุงมีลุงมีเป็นเป็นอ้ายของสาวบนเองเนาะเพิ่นก็นอนนี่แหละค่ะพี่น้องก็บ่เป็นตาย้านดอกพี่น้องค่ะ พ่อแม่พ่อกับแม่กับอ้ายก็นอนใกล้ๆเนาะแต่ว่า สองสามคนพ่อแม่ลูกนอนนี่เมื่อคืนนี้จ้ะทุกคน อากาศเย็นขนาดเลยพี่น้องค่ะเป็นแอร์ธรรมชาติอำเภอสังคมตอนนี้ยังหนาวอยู่นะคะ ทุกคนอากาศยังหนาวอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอากาศยังมื้อเช้านี้โอ้โหค่อนสิแจ้งแห้งหนาวแล้วตื่นมายังหนาว ได้ยินเสียงไก่ขันบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคน ผู้ใดอยู่เมืองนอกก็คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาอยู่เนาะแบบนี้ได้ยินเสียงไก่ขันเด้ยามมื้อเช้าเด้ ไป สาวสาวบุญสิพาไป สาวบุญสิพาไปสายเข้าพี่น้องค่ะ ไป แต่นี่ อัน แต่เด่น <laughs> บายบายเทกล้องแน่อันนี้ฮัลโหลแน่ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ก็เป็นอ้ายชายของอ้ายชายคน คนกกเนาะลูกกกของตัวแม่ของเป็นอ้ายชายคนใหญ่ของสาวบนนะจ๊ะเนาะทุกคน เพิ่นก็ตื่นแต่เช้าเพิ่นขยันเพิ่นก็มาซักผ้าเพิ่นค่ะทุกคน อ้ายบุญมีเด้อค่ะเด้ออ้ายกกของสาวบนเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้แล้วสาวบนก็สิพาพี่น้องมานึ่งสายเข้าพี่น้องค่ะ เด้ คุณหญิงแม่ก็ได้นึ่งข้าวไว้ให้ลูกเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวลูกสิซ้ายบัดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหาหาม่องตังกองกันเด้อทุกคน ฮัลโหลฮัลโหลกล้องเลยบ๊ายบายอันนี้อันนี้ก็คุณพ่อค่ะ คุณพ่ออยู่อันมามาเที่ยวพี่สาวบนมาเที่ยวหาค่ะล่ะค่ะอยู่สังคม <laughs> พ่อซักค่ะ <laughs> เป็นค่ะเด็กนี่ก็ค่ะอำเภอสังคมค่ะ
อยู่อำเภอสังคม
อันนี้ก็บ้านนี่ก็เป็นบ้านของเพื่อนเนาะค่ะสาวบนมาเที่ยวหาเป็นบ้านของ สามีใหม่ของคุณแม่นะคะเนาะโอเค เน่เน่ <laughs> อ่ะคุณพ่อจะไปทำธุระแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันมีก็ขยันคุณนะตากผ้าสิตากผ้าละอายค่อยกันเลย นะพี่น้องสาวบนสีซ้ายเข้าได้บัดนี้ สวัสดีค่ะทุกคนสาวบนก็ได้มาฮอดอำเภอสังคมแล้วเนาะค่ะเนาะพาไลออนมาเที่ยวหา อันเนินตายายเพื่อนกับลุงมีเนาะค่ะเนาะอยู่สังคมค่ะบ้านหลังนี้ก็เป็นนั่นแหละเป็นบ้านสามีใหม่ของคุณแม่สาวบนนะคะเนาะก็พาเมื่อวานนี้ก็พาลูกชายมาเล่นน้ำตายายลุงมีเพื่อนจากอยู่สังคมค่ะ จังหวัดหนองคายอำเภอสังคมนะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าเนาะค่ะเนาะพวกครอบครัวสาวบนก็มาฮอด ลงเครื่องอุดรก็ประมาณ เกือบห้าโมงกว่าห้าโมงนิดๆแหละค่ะเนาะแล้วก็พอดี ตายายเพิ่นก็ไปรับหลานแล้วก็มาฮอดบ้านกันก็ เกือบกระดึกดึกเติบอยู่กับพี่น้องค่ะก็เลยมาถ่ายตอน morning มาเดี๋ยวเลยเนาะค่ะทุกคนมาสาวบนสิพาพี่น้องมาใส่ข้าวด้วยค่ะเด้อทุกคน
แม่
ครับลูกแม่ แม่สิกำลังจะเนี่ยลูกใส่ข้าวเนี่ย
แม่ปิดน้
ครับลูกไม่ปิดหรอกลูกเปิดน้ำไว้ก่อนน้ำใกล้หมดแล้วลูก นะพี่น้อง
ำอันนี้น้ำท่วม
ครับลูก
วะ no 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 no
สองคนสองหนุ่มเพิ่นอยากออกมาหาแม่พี่น้องค่ะ เวลาพี่น้อง <laughs> วงจักเดาบนฮ้อนๆเลย มา เดี๋ยวใส่บุญปุ่นมานึ่งกันเลยค่ะทุกคน
I.
มามาพี่น้องพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาผู้ใดอยู่ต่างประเทศก็สิคิดฮอดบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพี่น้องค่ะ ชีวิตดั้งเดิม <coughs> ตื่นเช้ามาก็ช่วยเข้าแล้วพี่น้องค่ะ <coughs> ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งสาวบนเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาสิได้บรรเทาความคิดฮอดคิดถึงบ้านเนาะจ้ะเนาะพี่น้องค่ะ สาวบนก็มา ช่วยเข้าให้ลุงป้านาอาทุกทุกท่านเบิ่งเลยค่ะเนาะวิถีบ้านๆของเรานะคะ กากกับกระสีบเอาพร้อมเลยพี่น้องค่ะกาก ข้าวอ่อนอ่อนพี่น้องค่ะข้าวใหม่ดีแล้ว
หอมหอมมันก็จะ
หอมนะพ่อเนาะ
โอ้เขาอ่อนเนาะ
หอมอ่าหอมแล้วก็อ่อนน้ำข้าวข้าวข้าวอ่อนข้าวใหม่เลยนะ อ่อนอุ้ยช่วยอยู่ลุงป้านาอาจากทุกคนค่ะข้าวใหม่ด้วยนี่ นะหอมหอมนะพี่น้องเลย เย็นละเอาละบัดนี้พี่น้องค่ะเย็นแล้วเขาก็เสี่ยวใส่ติบข้าวเนาะค่ะเนาะทุกคน เย็นแล้วก็ เอาใส่ติบข้าวเลยค่ะ คุณยอกหลานคุณพี่น้องคะคลิปกัน โอเค แล้วพี่น้อง เดี๋ยวบนช่วยเข้าแล้วแล้วพี่น้องคะ เก็บสัมภาระเราบัดนี้ ไฟแต่จี้เขาจี้แล้วพี่น้องไฟนะ ไฟกำลังร้อนๆจี้เขาจี้ทา อัน น้ำปลาแดกกับไข่เนี่ยหอมคือจีแซ่บเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องสาวคลิปนี้เนาะสาวบนก็ มาช่วยเข้าให้ลุงป้าน้าอาทุกคนเบิ่งนะคะเนาะโอเคเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะตอนนี้ในห้องครัวกระจายเข้าแล้วล่ะค่ะทุกคนเบิ่งหน้าสาวบนนี่เป็นอย่างไรดิหน้ายังไม่ได้ล้างแต่เมื่อคืนนี้เด็กแต่เด้อถึง หมอนแล้วก็เมื่อยแหงเมื่อคืนก็สลบปิดเลยค่ะทุกคนเดินทางมาฮอดกันไม่เมื่อยเนาะก็เดี๋ยวมาล้างตอนเช้าบัดเดียวพี่น้องค่ะสภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนาะพี่น้อง <laughs> ไปเข้าไปในห้องข้างในกันเลยจ้า สองหนุ่มเพิ่นก็เล่นอยู่ทางในกัน <laughs> สองหนุ่มเพิ่นก็เล่นกันเนาะ ตาอีฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยเอ้ย Good morning ลุงป้านาอาหน่อยลูกสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับลุงป้านาอาทุกทุกท่าน พนะตะตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องขาบรรยากาศเป็นยามมื้อเช้าพี่น้องขา ไปสาวบนสิพาไปเบิ่งนานพักเนาะค่ะเนาะนานพักที่คุณแม่เปิดเอ่อคุณแม่ปลูกไว้จ้ะทุกคนไป จะเอจะเอ คุณพ่อเพิ่นขยันเพิ่นตื่นมาเฮ็ดหยังแต่เช้าเนาะ คุณพ่อนี่โอ้
โอ้
คุณพ่อ
พ่อกำลังฝนมีดอยู่
<laughs> คุณพ่อกำลังฝนมีดอยู่
กรีดยาง
โอ้ฝนมีดไว้สำหรับกรีดกรีดยางมันบ่พ่อ
เออ
เด้ เห็นเด้เพิ่นกำลังสิอั่นฝนเด้พี่น้อง
เนี่ย
คุณพ่อกำลังสิอั่นฝนมีดกรีดยาง โอ้เป็นแนวนี้เนาะมีดกรีดยางเด้
อ่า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 
เนาะพ่อเนาะ โอ้เพิ่นก็ออกแบบมาสำหรับกรีดง่ายเลยนะเด้ คุณพ่อเพิ่นกำลังอั่น
อันนี้ก็บนตีเหล็ก
อันบอนตีเหล็กคุณพ่อตีมีดตีผ้าเด้
ตี มีดตีพาเด้อ โอ้ยอยากตีมีดตีพาแล้วมานี่รถ
อ่า ผู้ใดอยากมาตีมีดตีผ้าก็มาได้นะคะเนาะ
เอ อ
อำเภอสังคมเนาะพ่อเนาะ
สร้างสร้างซื้อสร้างสาก
อ่าอันนั้นเลยโปรโมทเลย
เอออำเภอสังคมไปยังมา บรรเทานาบ่อนนาโยมันม่วงมันน่องก็มาเด้อ
<laughs> นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นก็เป็น ตีผ้าเนาะพี่น้องค่ะท่านผู้ใดสนใจ
เออไทยบ้านหม้อสัมมานาบรรทนาสร้างหินมากูเคิงก็มาเด้อ
แม่น มาละ
ทั้งตีผาทาพาทั้ง
<laughs>
คน มีจิตอย่างพร้อม
เด้
ไปจะเห็นสร้างสักกับเมืองร้อนออกวิทยุก็ทุกมือนี่ละ
<laughs>
สถานีสังคมเฮานี่ละ
อ่า อำเภอสังคมเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ไอ้สร้างซักเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจสิมาตีมีดตีผ้า ฝนมีดฝนผ้าหยังเนาะพ่อเนาะ
อ่า
ก็มาติดต่อได้ค่ะอยู่อันนี่แหละบ้าน
อำเภอสังคมหมู่สอง
อำเภอสังคมเนี่ยอำเภอสังคมหมู่สองเด้อจ้ะเด้อถามหาผู้ใดเพิ่นก็ฮู้เบิดจ้ะเด้อสร้างซักตีผ้า
ออกสถาออกวิทยุสถานีผู้ใหญ่คมนี่ละ
อ่า <laughs> อันเด้
นี่ละมึงเอาไฟยังเห็นนะ
<laughs> คุณพ่อเพิ่นอ่ะให้คุณพ่อ ให้คุณพ่อฝนมีดเดี๋ยวสิพา
อ่า
ลุงป้าน้าอาย่างเบิ่งน้ำพักเนาะพ่อเนาะ
อ่าอ่าไป
โอเค อันนี้พี่น้องค่ะ คุณแม่เพิ่นปลูกไว้ นี่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นปลูกไว้จ้ะทุกคนงามเนาะป้าดได้หดปุ๋ยนะพ่อเนาะอันบ่หดแบบปุ๋ยธรรมชาติมันบ่งามเนาะพ่อเนาะ สองตายายเพิ่นปลูกไว้อ่าอันนี้ดอกไม้
อีหอยกินดอกไม้พ่อเลยมุนเบิด
นี่
อีอีหอยตัวใหญ่ๆแหลมๆดัก้แหลมๆ
เด้โอ บ่ ดอกไม้อันมากัดบ่ซะเนาะพ่อเนาะนี่
เออ
อันนั้นหอยอันนั้นหอยตัวใหญ่ดอกมากัดดอกไม้ข่าก็มีพี่น้องนี่ข่า มีว่าเพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะเนาะมีอันหยังก็ หน่อหน่อไม้เอิ้นบ่แม่นหน่อไม้เว้าผิดซิเนาะผักอีตู้เนาะ ผักอีตู้แล้วก็พุ่นน่ะผักไอ้นี่ผักแพวพี่น้องขาเด้ ผักแพวแล้วก็มี
หอมป้อม
หอมหอมหอมป้อมพี่เนาะป๊าดหอมป้อมงามพี่น้องอันนี้หอมบัว
บัวแวง
หอมบัวกับอุซัวอยู่พี่น้องงามบ่จ้าทุกคนพุ่นน่ะ นะ งามขนาดต้นมะฮุ่งแล้วก็อันนี้ก็มีหอมป้อมพี่น้องขางามขนาด ต้นมะเขือก็มีพี่น้องไปไปเบิ่งต้นมะเขือ พี่น้องขามักต้นมะเขือ งามบ่จ้าทุกคนพุ่นน่ะ กำลังออกเป็นมากเลย นะ งามบ่พี่น้องคะนะมีผักอันนี้ก็ผักหอมบัว เด้เด้พอจ้า เด้คุณหญิง คุณหญิงแม่มาพอดีเลยไปไป
ช่วยแล้วไปไล่ทุเรียนมันเด้อ
อ่า <laughs>
พี่มาใต้เอาบักไม้อะไรเนี่ยพี่
เอา ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลคุณหญิงแม่มาพอดีค่ะ อันนี้ก็เป็นแม่คุณแม่ของสาวบนนะคะเด้อทุกพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้าเด็
พี่มาถ่ายบักกล้วยสิ
เด็ แม่ฮัลโหลนะยิ้มให้กล้องได้ไหมฮัลโหล แม่ โบกมือใส่กล้องนะฮัลโหลโอเคเนาะคลิปนี้ก็สิได้จบคลิปไว้กับคุณหญิงแม่เอาสิเว้าอย่างเลยวะ
ฮัลโหล อันไหนบ้างยัง
เว้าทักทายสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ทุกผู้ทุกคน
ทุกผู้ทุกคนสบายดีตอนเช้าเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ
อ่า
ตอนเช้าอากาศดีมากเลยต่างจังหวัดน่ะ
อากาศ อำเภอสังคม
อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
อากาศดีขนาดพี่น้องค่ะ
บ้านนอกของเฮามันอากาศบริสุทธิ์เด้อ มาเด้อมากินมะกล้วยบักฮุ่ง
อ่า พื้นผลไม้รากไม้กับเด็กคนนี้เพิ่นปลูกเองนะคะเนาะ
ปลูกเอง
ปลูกเองเบิดทุกอย่างเลยนะ
บักฮุ่ง
ที่เก็บมาไว้นี่ปลูกเองพี่น้องมะกล้วยมะฮุ่ง
บักฮุ่งบักกล้วย
โอเคเนาะ
เดี๋ยวพาลูกไปสวนมื้อนี้ล่ะ
อืม อ่าอ่ะคุณหญิงแม่คะอ่ะจบคลิปให้แน่คลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปกันเด้อพี่น้องเด้อ
พาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดกับข้าวให้หลานกินกันเด้อจ้า
จ้า ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชม ย่ายๆแก่ๆบ้านนอกคนนี้
อ่าโอเค
<laughs> แถบเขาว่อง
ฝากช่องลูกสาวเด้อเด้อบอกไหมฝากฝากช่องลูกสาวเด้อเด้อ
ฮะ ฝากช่องลูกสาวด้วยเด้อจ้า
บน
บน
บ้านนา
บ้านนา ชาแนล
Channel
บักทุเรียนเป็นกระเซินมาแวะมายินเด้อบ่ให้เสียตังค์ดอกจ้า
<laughs> โอเคอ่ะคลิปนี้ก็สิได้จ้าคลิปนี้ก็สิ
สวนบักทุเรียน อีกสามปีแล้วจ้ะได้กินบ๊ายบาย
คลิปนี้ก็ได้แม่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 อิ๋วก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้า
แม่แสง
แม่แม่แสงแม่แสงกับแสงจันทร์โพธิบุตรได้ลาไปก่อนเด้อจ้า
แม่แสงจันทร์โพธิบุตร ลาไปกันเลยจ้าโอกาสหน้าบ๊ายบายเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
จุ๊บจุ๊บ
บาย <laughs> เดี๋ยว
มึงเปิดมึงขึ้นมาดิ
กดวางอ๋อโอเคค่ะ